งเลยอยู่ดีๆดูแหละเอามือลงเอามือลงแล้วยิ้มยิ้ม ปาติดตัวคือไผแล้วนี่นะเบิ่งรีวิวหนาก่อน
ยังได้มายิ้มนะครับ นี่เนาะจนอัน ประมาณ6 โมง
แล้วไวนะพี่น้องข้างเดียวนะ
หรือว่า7 โมง เพิ่นมาค่ะ
ติดตัว
ตัวเดียวเลยเนี่ย
พี่น้องไอ้โพดหลาย แต่ละคนเนาะ ผู้วงสิอิ่มอยู่บ่เจ้านี่
ยิ้มอยู่
อิ่มอยู่ก โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาเฮือนผู้วงคือเก่าพี่น้องเนาะตอนสวยๆเนาะมื้อนี้กะ โดย มื้อนี้กะพี่น้องเนาะสร้างเพิ่นก็มา โบกเฮือนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะ วานนี้ก็พากันขนก้อนอิฐออกจากห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ว่าทางไอ้หม่ำเพิ่นให้คนออกเนาะ ยันว่าสิได้เอาดินมาใส่เพิ่นว่าแต่ว่า บ่ฮู้ว่าทางไอ้แสงเพิ่นมาหรือบ่วานนี้เนาะต้องถามเอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้อง ตอนมาก็ว่าสิแวะหาแม่ตู้ค้ำเพิ่นเนาะแต่ว่า แวะหาแล้วเพิ่นบ่เห็นพี่น้องบ่เห็นเพิ่นหั้นนะ อาจจะไป หาตัดพื้นบ่พี่น้องไปตัดไม้หั้นนะเนาะบ่เห็นว่าสิแวะเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่ได้ไปหลายมื้อแล้ว โดยก็เลยมาเลยมื้อนี้ ตอนสวยๆเนาะบรรยากาศก็แบบแดดคักแห้งพี่น้องมื้อนี้นะ โดยเดี๋ยวน้องอาตี้ก็สิพาเพิ่นกองล้างพี่น้องเนาะโดยพี่น้อง วันนี้ก็พากันคน บล็อกออกนี่แหละเนาะมื้อนี้ก็ทางไอ้หม่ำเพิ่นสิมาแกะเองเพิ่นดอกพี่น้องคานนี่เนาะหรือว่าแกะเองก็ได้อยู่ โดย แดดคักอันนี้มื้อนี้เนาะ
ทำเป็นได้ไหม
<laughs> เป็นหยัง เอาสบายดีเด้อปะทอง
สวัสด
เฮ็ดกินีหยังอะนะ
ว่าสิเจ็บป่ะ
อ๋อ <laughs> บ่คักมันได้ปะ สบายดีด้วยล่ะ เออหยุดก่อน FC เพิ่นว่าจะเห็นหน้าแบบตรงๆเลยอยู่ดีๆด้วยล่ะเอามือลงเอามือลงแล้วยิ้มยิ้ม ปาติดตัวคือไผแล้วนี่นะเบิ่งรีวิวหน้าก่อน
ยังได้มายิ้มนะครับ
รีวิวหน้า <laughs> เพิ่นว่าอันถ่ายน้องอันทิ้งโทยชัดๆให้เบิ่งหน่อยกว่าว่ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยจักปีแล้วก่อนนี่
7 ปี
7 ปีอ๋อ หลังจากที่ว่าเพิ่นอันนั้นพี่น้องเอ้ยออกมาจากห้องหมอช่วงนั้นเนาะ ก็กำลังตุ้ยขึ้นหน่อยนึงแข้งขากะ <laughs> โดย มิดเพิ่นก็หลิ้นเนาะ
กูดูบ่ได้เว้ย
โอ้ เว้าเก่งอยู่แต่ว่าแบบเวลาเขาคลิปเพิ่นก็สิบ่ปากพี่น้องเอ้ย ตัดผมสั้น ไผน่ะตัดผมให้เพิ่นนะ
ประมาณ
อ๋อให้มัมตัดให้ เจียวปลาดุกเนาะตอนเที่ยงสิได้หยังกินตอนเที่ยง
เอาทำไมมาแกง
หาอะไรมาแกง <laughs>
คือเก้า
<laughs> ทำไม
บ่มีเงินซื้อเลย
เบิดเงินแล้วติ พื้นก็ได้จากรถและพื้นนะซื้อนะ
จักทั่วช่องรถหนึ่งบอก
โดย
ได้ลงไปเบิ่ง
อันน้องลินสบายดีล่ะ
พอแล้วนะฮะมันเพชรได้ ปลาตัวเดียวนะกะ มาเพชรเป็นกำนะไม่ได้มากเลยกินแล้วก็หอนท้องเลย
กระเพาะเนาะ ใครได้ลุงวงอยู่ใครไหนได้เนาะมียาดีกระเพาะ บ่เฮียนหลักลิ้นเด้อล่ะเด้อบ่งาม อันปากเพิ่นน่ะก็เซาเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยบอกเพิ่นบ่ลากแล้วยิ้มซื่อๆเป็นผู้บ่าวน้อยนะ <laughs> เออปลาตัวเดียวเนาะ
เอาอีกก่อน
น้องเพิ่นเก็บใส่เก็บใส่
กินลิงน้อยมันกินบ่ได้ เพชรอะไรเลย
แม่บ่มีแนวกินกับบ่
มันกินไข่นี่ได้กินกับ
ไปหาเก็บผักมากินกับน้องลิน
บ่มีผักอิหยัง มีแต่
มาเบิ่งทางในก่อนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นสาบทางใดเนาะ วานนี้ก็เมื่อตอนจักโมง4 โมงนั่นแหละวานนี้เนาะ อุ๊ยตาย เกือบพลาดขึ้นได้นี่อย่าพลาดตลอดเลย เพิ่นกำลังผสมปูนบ่ เพิ่นสาบทางนอกพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี้สาวพรุ่งนี้เนาะจนอัน ประมาณ6 โมง
แล้วไว้เนาะพี่น้องข้างเดียวนะ
หรือว่า7 โมง เพิ่นมาขังเมื่อวาน
สร้างกันมาสองคน
หัวยังเนาะอ่ะสบายดี
ไปหัวซื่อๆสบายดีเด้อ
โอ้ยเนาะตัวเองก็สิล่มบัดนี้พี่น้อง
เหยียกระปูพยานนะ สะดุดรัก
สะดุดอันนี้นี่แหละ
เอาคุณหนึ่งไปใช้คือบ่เห็นเลย
เราอยู่ในเห็นเด้
สบายดำสบายดี
สบายดี ตัวสบายดำข่อยก็บ่สบายดีเลย
ไปว่าหยอก งามเนาะประเทศเนาะ แล้ววานนี้นะพี่น้องข้างนี้ค่ะ ไวแฮ
ต้องรีบไปแจ้งนี่เนาะ
สวยแจ่มเลย
แจ่ม
แจ่ม
ก็ค่อยขี่รถไป
คนเห็ดสิเคินแล้วอย่างมาไกลเราได้
เออมัน
เราอายกล้องว่า
มาไกลหลายแบบ เหม็นเหงื่อ
โมเมนต์ดอก
ข่อยเองนี่
หัวยืนหัวแบบนี้บ่ได้เห็นยัง ว่าติดโต
หมายถึงกล่อง แต่บอกคิด
เห็นอะไรมา
น่า
เราเห็ดไวแฮงเนาะอันนี้
โปรโมทเด้อโปรโมทเด้อ
โปรโมทสั่งว่า สนใจเลยทักหาเบอร์ใด <laughs> หมูมีเบอร์บ่
นี่
เบอร์ยังเลย
67238 488โทรหาเลย
เราก็จำได้เนาะ
972
จำได้เบอร์เจ้าของ
8 488
หาหลดลืมแล้ว ประเทศไว้ได้พี่น้องเนาะทางนี่การจะแล้วแล้วมื้อนี้ เฮาบ่ได้เห็นอันนี้เนาะพี่น้อง
เออทางเลยเด้อบ่แม่นทางเด้อ
คนในนี่
แต่เพจนั้นนี่นะ
สาม
เพิ่นเรียกมาให้เพิ่นเห็นนะ อย่างนั้น เพิ่นเฮ็ดงามเนาะนี่เนาะ ปูนปูนโบกอันนี้สิบ่ใส่แฮ
คนโบก
อืม
คนโบกปูน
ไวแฮงเนาะ
เขากินแล้วไม่ตีโปรโมท
แบบ <laughs> โปรโมทติงามเนาะพี่น้องแบบเพียงหั่นนะเพียงกันเลย แล้วตอนแรงวานนี้เนาะทางนี้ มื้อนี้ก็เพิ่นมาต่อพาหน่อยมื้อนี้นะ
คือว่านี่เขาเห็น 7 โมงแล้ว
สองคนมา
7 โมงอยู่ทาง
ไป
พานี่ก็จักว่าแล้วจักมื้อนี้เนาะ
จังนะ
แต่มันบ่ใหญ่ซ้ำตัวนั้นเด้อันนี้ใหญ่กว่าวานนี่
เหมือนว่า
อืม ปูนเนี่ยไว้ใกล้พาโพดเนาะ เวลาอันเพิ่นเฮ็ดเบื้องนี้แล้วมันสิยาก
นะปูนเอาไว้ไฟฟ้าโพด
อืม <laughs> เวลาอันได้เฮ็ดเพิ่นได้หาหมออีกติ
ธรรมดาต้องเอาพ้าไว้ใส่ปูน ไม่หรอก
ฮะ
ปูนนี่บ่ต้องไว้ไกลพ้าเอาพ้าไว้ไกลปูน
<laughs> เราก็ตลกเลย <laughs> เขาเจ้าเอาลงให้เฮาบ่ได้เฮ็ด เฮาย่อบ่ไหว
เจ้าเหลยย่อไก่ค่ะ
ข่อยบ่ได้ย่อ
ไปตัดไป
เมียเจ้าได้ย่อ
ตัดไป นั่นยังเป็นไม่คือคนไทยเที่ยงของคน
เดี๋ยวแม่ป้าว่าจึงคายหลายๆพี่น้องเอ้ยพุไปบ่ <laughs> ไปก็ไปวัดผูแม่ เบิ่งหัวจึงคายก่อน
สบายดีเลยแม่
ป้าจิโต หัวจึงคายกันหลายๆ
เมื่อด้วยแกเชื่อ อู้เหมื่อยเลยเนาะ
เป็นหยังดอกเด็กน้อย เพิ่นโซ่หุ่นเพิ่นหุ่นดี เบิ่งทางนี้ต่อ ทางนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะงามแฮงอีหลี สวยงามแฮงห้องนี่ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อย มาต่อข้างนอกบัดนี้เนาะ
ตี
ฮะ
เพลงกันเต็มเลย
บ่ ถ้าเราเปิดเพลง
มาเด้อผมมาเต้นน้ำร้อนมือห่างเด้อ
<laughs> ขึ้นมาเต้นแล้วปะ เฮาย่านมันฮัก
ใส่เนาะผ้าเนาะ
มีผู้ยืนให้ตั้งหาก
ผ้าเนาะอยู่แต่เนาะผ้าเนาะหย่อนเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เรากันจะเราก็สอนเป็นเนาะ เราจะลกปันไปแล้วพี่น้องไอ้บัดเนี่ย
ใส่เนาะผ้าเนาะ
พานี่ก็แล้วจังมื้อนี้เนาะ
ตัด
แล้วเพราะว่าตัวนั้นใหญ่กว่าได้ว่านี่ค่ำพู้นแล้วเพิ่นว่า
หาหุ่นหาห้อยแล้วมึงเนี่ยเนาะ
เราโซ่หุ่นเรา
จุด10 โมงเหรอเมื่อมานี่เลย
คุณพ่อว่ามือขึ้นนี่นะ
10 โมงคืน
อ้าวแต่เมื่อ10 โมงติ จะไปแหวะสิได้
เอาแม่เจ๊เห็นได้นี่นะ
อ้าวฮอด10 โมงผู้บ่
ดูแล้วฝันเลย จนมืด
มาเลยว่า7 โมง
เฮ็ดที่ไหนมาเห็น
เออ อยู่ฮอด10 โมงติ
เออ
ยกเลยจนแล้ว
เผื่อแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยพาใหญ่เติบได้พาตรงนี้ก็
10 โมงว่าพี่ 7 โมง
มาเลยเอาก็เมื่อเอาขึ้นได้ขึ้นปูนไว้เลย
10 โมง
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อยู่กับ เขากันยังเนาะ
เดี๋ยวป่ะ
ต้มหัวจะใกล้บ่
จะมีกินข้าวบ่
ต้มหัวจิงไข่แล้วบ่กินน้ำดอกหรอวะ
กินข้าวกินกับ
เพิ่นขึ้นโบกอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
เออขึ้นแล้ว
ตี
ได้เลยจ้าเดี๋ยวสิไปหาเด้อกินข้าวนะ
มาโลดกินข้าว
อยากพอดีเลย กินข้าวกับเจียวปลาตัวเดียว ล้างสาบอยู่เทิง ไปกินข้าวนะพี่น้องพาตัวนี้กะมื้อนั่นเนาะ ติดตัว อึบ มาเด้อกินข้าวเด้อ
ข้าวเด้อ
ปลาติดตัว
มาเด้อ แม่พี่น้องกินข้าวกัน
สามัสิกหน่อย แม่นอยู่ว่าเจียวปลานะ เบิ่งดู
แซ่บ ปลาตัวเดียวเลยเนี่ย
ติดตัว พี่น้องไอ้โพดหลาย แต่ละคนเนาะ ผู้วงสิอิ่มอยู่บ่เจ้านี่
อิ่มอยู่
อิ่มอยู่กัดคนยังไข่เทหลายๆเด้อ ปลาตัวเดียวพี่น้องเห็นแต่น้ำ เด็กๆเพิ่นก็กินได้เนาะใครในเนาะกินนำกัน
ป้ากูเดียวกู
น้องวันดีตัวใหญ่กว่าหมู่น้องวันดี <laughs> บ่เห็นเอาถ้วยปลา
เอาพอไหม
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยตอน9 โมง 10 โมงแล้วเนาะสวยแล้ว
เฮ็ดหน่อยหนึ่ง กินบ่ผู้จับกล้องนะยันว่าอยากนะ
กินแล้ว
เอาคำใหญ่
ว่าขาวคำใหญ่ๆแล้วจะกินอิ่ม
ทางที่ในโรงเรียนเป็นบางอย่างอยู่
<laughs> เอาหัวเขาตั้งใส่คักๆเลยน้องลินนี่แซ่บนะ
นะเจอได้ลิ้นเจอเนี่ย
นั่งดีๆเลยละหน่อยกินข้าวนะนั่งไว้นั่นผ้าไปใส่
ไม่ค่อยสามารถ
พี่ตัว ว่าจริงไข่เพิ่นก็กินได้บ่
กินได้แต่คนบ่อยาก
มันหึ่นเหรอกินบางแนวบางหามยังกิน
อยากนะ
ว่าที่ตัว น้องทิ้งโทยน้องวันดีพี่น้องเอ้ยน้องลาน้อยตัวนั้นเนาะอันนั้นน้องลิน บางทีเพิ่นก็บ่ฮู้ชื่อเนาะ <laughs> สื่อมันหลายคนโพด
เมื่อวานจะกินแล้ว กินพังงาม แม่มันเบอร์เบอร์
บ่เบื่อบ่ อันนี้ลูกสาวหลานี่ชื่อน้องวันดีพี่น้องลูกสาวหลาได้เสือแดงๆนี่ <laughs> แซ่บบ่ แซ่บ ตอนเที่ยงเจ้าที่ใดยังกินเนาะ น้ำใหม่สิได้บ่วานนี้ก็ไปหาเลย
น้องยายชอบกินด้วยไม่ชอบกินได้ พวงงามนะ
กินได้เซยบ่เจ็บท้องบ่เลย ว่าพองน้ำนะบ่เจ็บท้องบ่กินเลย
ก็ เจ็บท้องมัน มันทายมาออกมันมาออกแล้ว
มันบ่แม่นแนวเนาะ
ใกล้ครับมันกินเข้าไปมันไม่ละลายละไก่จ้ะ มันกินฟองน้ำนะ เลี้ยงมันมาลงแล้วมันก็ โซ่แล้วมันก็ตาย
บ่แม่นแนวกินเนาะ
แม่เมื่อวานนี้ไก่มันกินได้ บางครั้งก็
แล้วก็เพิ่มมันกินไง
กินข้าวเช้า
มันต้องเอามา
ตอนสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวเครื่องกินน้ำ แซ่บบ่ มันบ่ได้คิวเลยกินน้ำอันนี้เขาก็กินคือกัน
กินน้ำแท่งแต่บ่กินนกอันขี้ฝุ่นมันนะ เขาเลือกกินอยู่
เหลือกินอยู่ มันมีแต่ขี้ฝุ่นอยู่ในนี้
มันเป็นขี้ดินทรายเลย
ยกเลย
เมื่อไปซื้อน้ำ
อร่อยไหม ว้าวเพิ่นปลูกเพิ่นยังไข่หลายๆพี่น้องเนาะเต็มเลย สิเอามาปลูกอยู่เนาะหลายเติบจะเพิ่นเอามาได้ทางใดเพิ่นว่าเจ้าของสวนนี่ให้น้องลาตีสิเอามาปลูกอยู่ทางข้างหัวอยู่เฮือนเนาะ ปั้นเอาจักหน่อยหนึ่ง เหลือนั้นก็เพิ่นสิไปขาย ได้มัดเท่าใดอันนี้นะ
หลายแห่งเนาะ
เฮาสิเอาจัก
5,000 พอแล้ว
อันมัดน้อยๆหนึงนะจักสองอันนั้น
เอาหน่อย
สี่หัวห้าหัว
มันเน็บใส่ได้เลยไปเน็บใส่มันก็เกิดเองมัน
นึกแล้วก็ธรรมะใช่อัน กระบอกข้าอันนี้
ตายที่แม่แซงเพิ่นสั่งมานะ ใส่เบิดแล้ว
อิหยังคะ
ได้นั่นแหละ
อ๋อทรายที่ว่าไอ้แสงเพิ่นเอามาน่ะเนาะรถหนึ่ง ก็ใส่ได้เดินเติบไหมคะ
แต่ว่าหินน่ะยังหลายอยู่
อืม ข้างนอกมา
แบ่งเอาไม่ตีคนเดียวน่ะ
เอานั้นไม่แบ่งให้เฮาโลดหน่อยหนึ่ง ไปแบ่งให้เฮาโลดเดี๋ยวเขาจะเอามาเอาแล้วอันนั้น
มือบ่ได้
สิเอาหน่อยเดียว ไปใส่
โอ้
คิดเดี๋ยวไป
นี่ปลั๊กไฟบ่นี่
ฮะ
ไฟ ปลั๊กไฟ
บอกใคร
มีบ่
ไม่อยู่ มันก็เลยเอาอันนั้นเอาเลยแหละ
ใหญ่แท้เนาะ
เพื่อน
พอแล้วส่ำนี้ก็
จูช้างนี่ก็ <laughs> โบราณนะคือ
พอแล้ว
พอบ่
อืมพอแล้วเมียนอยู่ห่มนี่ก็ได้ ไผล่ะสิมาเอาจะเอาไปให้เขาบ่หรือว่าเขามาเอาอยู่เรือน
เงินมาเอา
อืม
น้อยมาเอามันเขาจึงขายมันก็มาเอาเลยมันอยากได้ไปขายอยู่
อืม เขาสิเอาไปขายเนาะ
มันยังมีบรรปลูกเลย
เออมันก็บ่กว้างปานใด
มันเยอะนะ
ปลูกส่ำนั้นก็ปานใดเวลามันขึ้นนะ อันนี้ก็หลาย
ถ้าไปจะปลูกหลายอันได้ปลูกมังมีมังม่วง
อืม
เนี่ยหามาปลูก
เวลามันขึ้นมาก็หลายอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ถาหยังถาปลั๊กไฟบ่
มา
อ๋อเจ้าสิก่ออันนั้นขึ้นอยู่บ่ติก่อขึ้นอยู่ติเนาะนะ
ตาก็
อ๋อให้มัน
ตาบล็อกมาก็
เอาขึ้นให้สุดเลยเนาะ
อืม
ก็แล้วไว้เทื่อละขั้นตอนพี่น้อง
เออ พาอะไรขึ้นไปน้ำพานั่น
ทางหลังเจ้าในช่วงที่ใส่ก้อนบล็อกใหญ่อยู่ดอกเนาะว่าตัดใหญ่อยู่หั่นวะ
เออครับเต็ม
อืมเพราะว่ามันกว้าง
เต็มก่อนพวก
อันนี้เต็มเลยเลยตัวนี้
ก่อนเต็มก่อน
มันสิอันกว้างกว่าเนาะพี่น้องทางนี้ ต้องก่อขึ้นให้สุดเลย กำลังสาบอยู่ลุ่มหาเทิง ทางในก็กว้าง
จะบักจะบัก
นี่เขาสร้างมันบ่นี่ อ๋อเป็นปะไว้นี่
ไป
เขาซุก
เป็นหอยเป็นหอยดินบอก
เป็นหอยก่อนอิฐนะ เออเวลาเอาทาสีก็บ่มีแล้ว ถ้าว่าทาทีสีใส่นี่ก็สิบ่มีหอยบอก
ว่าหยัง
หอยอันก้อนอิฐเด้ โอ้ หอยก่อนอีทอิ่มบ่กินข้าวนั่นล่ะอิ่มบ่
ไปอิ่ม
บ่อิ่มอ้าววันนี้เฮ็ดจังได
ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าบ่อิ่ม
บ่อิ่มแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้นะไปหาสอนป้ามาแจ่วบ่แนวกินเบิดเลย
เดี๋ยวเพิ่นแล้วบอกว่าให้สดว่าให้สด
ฮะ เอ
สด
อน้องวันดีนี่สิกินหลายกว่าหมู่บ่จ้าจังบ่อิ่มนี่ฮะ
ตุ้ยกว่าหมู่อีกเพิ่นน่ะ
บ่ เล็กน้อยเนาะกินบ่อิ่มซ้ำ
ห้องคือแล้วเด้อห้องเด้อ
ห้องนี้แล้วแล้วเนาะ
เออ
เขานอนได้
แล้วแล้วนอนเหมือนได้
นอนบ่ทันได้ยังบ่ได้ขึ้นติ
บ่ห้องซื่อ
ทางนอนได้ทาง
สร้างก็นอนอยู่นี่ซะบ่เมื่อก็อย่า
เออแม่ก่อน
มาแลงก่อน <laughs> ตื่นมาได้เห็นโลดนะ เอาอีหลีเลยเนาะ
ลี
สวยงามเลยพี่น้องเย็นๆเข้ามาในนี่เนาะ
ลีเบิ่งมัดผมให้
หลังคาสูงเนาะบ่ฮ้อน
บ่มีหวีวะ ไปเอาหวีไป
มัดผมให้น้องหน่อยกว่า
ผมห่อไว้ยุ่ม
ปูนเขียวแล้วก็ปูนแดงพี่น้องย่างหลายเติบเนาะเวลาเพิ่นสิก่อ
ทั้งหัว
อยู่เทิงกับ โบกอันนี้ก็ต้องได้เอาปูนออกอีก
ไปบ่ได้อีกนะ
อยู่ไกลโพดแม่น
หน้านี่เนาะปูนกันนักนะ
โอ้ย
เอาตกใส่ แล้วแหละเราก็ถุยจะเด้ ตั้งน้ำเด้อ มาเพื่อไง เดี๋ยวไปหาปลาถุยเอง
ถุย พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดไวแฮงเนาะ ค้าใหญ่เลย <laughs> ค่ำเนาะจากเมื่อก็แล้วไวเลยติ
10 โมงเลย
เออ
มันบ่แห้งเนี่ย
เผื่อเห็นถ่ายปูนแห้ง ค่ำนั้นบ่แดดนานแห้งละ โดย นี่ก็บรรยากาศก็แบบ
เป็นได้ให้
อบอ้าวแห้งพี่น้องไอ้เนาะ
อยากขาดนะจ๊ะ
โดยวันนี้ก็แวะมาหาผู้วงพี่น้องว่าสิพากันไปเวียกอยู่มื้อนี้ก็เนาะในซื้อมาแนวมาใส่แถวเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยโดย เลยมาตอน10 โมงปลายเนาะ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไปแบบใดแบบใดพี่น้องไอ้ก็งามเนาะไวแห้ง โดยห้องนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วพี่น้อง แบบอยู่ได้เลยเนาะห้องนี้ <laughs> โดยมาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี